สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งาน Crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ จากตัวอย่างเสื้อที่เห็นครูได้นำดอกเล็กๆ ดอกนี้นะคะ ที่ได้สอนไปคราวที่แล้ว มาทำเป็นเสื้ออย่างที่เห็น มีขั้นตอนไม่ยากนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะถัก ต่อดอกให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้ มา2ชิ้น นะคะ แล้วถามว่าความยาว เท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่นะคะ มาดูในหุ่นนะ เพราะถ้าดูอย่างนี้แล้วจะไม่เข้าใจนะคะ ครูใส่หุ่นให้ดูนะคะ จะได้อธิบายง่ายๆ เสื้อตัวนี้ครูจะเลยมาสัก ประมาณ4ดอกนะคะ ไม่ถึงข้อศอกนะคะ แล้วก็จะเป็นคอ ปัดๆประมาณนี้ถามว่าความยาวเท่าไหร่ เราก็วัดความยาวจากเราอยากได้ความยาวแค่ไหน ถ้าเลยข้อศอกหรือประมาณข้อศอก หรือแขนยาวแค่ไหนก็วัด อันนี้คือส่วนแขนนะคะ อันนี้คือส่วนแขนที่จะให้ยาวนะ เสร็จแล้วนะคะ รอบอกเราเท่าไหร่ให้วัดมานะคะ แล้วก็อย่าลืมบวกแขนอีกข้างหนึ่งซะล่ะ นะ เราจะทำ อย่างนี้2ชิ้นอันนี้ความยาวนะคะ จากแขนอีกข้างหนึ่งเลยมาถึงรอบอกนะคะ แล้วก็อย่าลืมแขนอีกข้างหนึ่งนะ แล้วความกว้างนี้เราจะวัดจากรอบวงแขนของเรา ว่าเราจะต่อกี่ดอก ถ้ารอบวงแขนของเราส่วนใหญ่แล้วรอบวงแขนจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 นิ้วนะคะ มันก็จะต้องแบ่งเป็นข้างใช่ไหมข้างละ10 นิ้วอะถ้าสูงของใครรอบวงแขน10 นิ้ว ก็จะต้องวัดจากนี่มานี่ประมาณ10 นิ้ว ฉะนั้นว่าตรงนี้คือความกว้างของรอบวงแขนนะคะ อันนี้คือความยาว จากแขนเลยมาถึงหน้าอกเลยมาถึงแขนอีกข้างหนึ่ง อ่ะพอจะรู้ไหมคะว่าไอ้2ชิ้นที่จะทำเนี่ยของตัวเองเท่าไหร่ แล้วคำนวณแบบไหน ทำอย่างนี้ออกมา2ชิ้นนะคะ ต่อออกมา2ชิ้น วิธีต่อดอกครูได้สอนไปแล้วในวิดีโอของชุดที่แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่การถักและการต่อดอก ฉะนั้นครูจะนำดอกที่ได้เนี่ยวิดีโอชุดนี้ครูจะนำมาถักเป็นเสื้อ นะคะโดยทำอย่างนี้ออกมาเป็น2ชิ้น นะ ความกว้างความยาว ทวนอีกรอบ ความยาวจากแขนที่เราต้องการจะให้มันยาวอะเท่าไหร่เลยมาถึงรอบอกเราแล้วก็เลยมาถึงอีกแขนข้างหนึ่ง อันนี้เราได้ความยาวของเราละ ทีนี้ความกว้างก็เป็นใต้วงแขนเราว่าใต้วงแขนเราเท่าไหร่นะคะก็ให้เราถักความกว้างมาเท่านั้นทำแบบนี้2ชิ้น นะคะอันนี้ขั้นตอนแรกนะ คราวนี้เราจะมาดูขั้นตอนที่2กันนะคะ ขั้นตอนที่2ให้เรานับว่า รอบอกของเราเนี่ยเท่าไหร่ใช้กี่ดอกนะคะแขนเราจะใช้เท่าไหร่ ให้เราถักลงมานะคะอันนี้สมมติว่าแขนใช้4ดอกนะคะ ครูถัก4ดอกแล้วแหละ1 2 3 4ไซส์ใครไซส์มันนะอย่าตามครูนะแต่หลักการเหมือนกันนะคะ ของครูใช้4ดอกของคุณอาจจะใช้7ดอกหรือ8ดอกแต่ก็คือหลักการเดียวกันว่ารอบอก ของคุณอยู่ตรงไหนของครูก็จะมา4เดี๋ยวนะ4ดอกครูก็จะมาต่อจากตรงนี้ ครูก็เริ่มต่อจากตรงนี้ นะคะต่อวนลงมาเลย นะคะต่อวนมาอย่างนี้เลยนะต่อเรียงอย่างนี้เลย นะคะ แต่จะไม่วนตรงนี้แล้วนะเพราะแขนเราจะไว้ละแล้วเราก็ต่อลงมาอีก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่ว่าเราต่อด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนนั้นนะ คราวนี้มาดูจากที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าให้เราต่อเพิ่มมาอย่างนี้ นะโดยที่เหลือแขนไว้ ก็จะได้ลักษณะนี้ ความยาวตามต้องการเลยว่าเราอยากได้แค่ไหนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างที่ครูบอกว่าเหลือแขนไว้นะคะ ให้ต่อลงมาเฉพาะช่วงอก ก็จะได้แบบนี้ เราจะทำชิ้นหน้า เราจะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูจะเลื่อนให้ดูข้างหลัง เหมือนกันเลยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหลือแขนไว้ นะคะต่อลงมานะคะอันนี้ก็จะเหลือแขนไว้ เราทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเหมือนกันเลย นะคะอันนี้คือขั้นตอนที่2นะ พอเราได้แบบนี้ขั้นตอนที่3เราก็จะมา รวบแขน เห็นไหมคะเวลาประกบกันละมันก็จะเป็นลักษณะของเสื้อแบบนี้ นะ ขั้นตอนที่3เราจะมารวบแขน เห็นไหมคะ นี่เราจะรวบแขน ด้านบนกับด้านล่าง นะคะ แล้วเราก็จะมารวบลำตัว เห็นไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ ครูก็ว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ลองทำดูนะคะ แต่มันออกมาแล้วมันก็น่ารักดี นะคะ เห็นไหมพอประกบกันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมารวบแขน ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนให้มันติดกัน แล้วก็รวบลำตัวให้ติดกันโดยวิธีโซ่ นะคะ แล้วลักษณะของเสื้อมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ครูจะ รวบแขนนะคะ รวบช่วงไหล่กับรวบ วงแขน แล้วก็รวบลำตัว เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนนั้นนะคะ เราจะมารวบแขนบน ด้านแขนบนตรงนี้นะคะ เราจะมาเชื่อมไม่ใช่รวบ เราจะมาเชื่อม ด้านแขนบนกับแขนล่างตรงนี้นะคะ โดยวิธีโซ่ จุดที่เราจะเชื่อมก็จะมี1ตรงนี้นะ2ตรงนี้3ก็คือ ข้างลำตัว ลักษณะการเชื่อมจะเหมือนกันเลย เราจะเริ่มตั้งแต่ตอนช่วงที่มันที่เหลือที่เราปล่อยเหลือไว้เป็นแขนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอา2ชิ้นมาประกบกัน ก่อนจะประกบก็ดูด้วยว่าอันไหนมันหน้าอันไหนมันหลัง เดี๋ยวประกบกันแล้วจะเป็นหน้าหลัง มันจะสลับกันนะคะ ต้องดูว่าถ้าหน้าก็หน้าหลังก็หลังก็ดูให้มันดีๆก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวจะได้กลับมาแก้นะคะ ก่อนประกบกันก็ดูก่อน ว่าชิ้นไหนมันชิ้นหน้าชิ้นไหนมันชิ้นหลังนะคะ แล้วก็วาง ทับกันลงไป เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราหยิบตัวดอกสุดท้ายนี่มานะคะ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย มาเริ่มต้นที่ ห่วงนี้ห่วงนี้ห่วงนี้ ห่วงที่1อันนี้ก็ห่วงที่2นะคะ มาเริ่มต้นห่วงนี้ แทงลงไปพันควักขึ้นมา ทำโซ่ เราจะเริ่มต้นที่โซ่3นะคะ พอได้โซ่3แล้วก็หยิบไอ้ตัวที่จะเชื่อมมานะคะ ดูด้วย ว่าเราจะใช้แค่2ช่องนี้ เห็นไหมคะสองช่องนี้ อันนี้ก็ใช้สองช่องนี้เหมือนกัน นะ อันแรกก็ โซ่สามแล้วนะคะแทงลงไปพัน ควักขึ้นมาควักอีกรอบ ดึงออกให้หมด เชื่อมโดยวิธีโซ่ นะคะ โซ่สาม กลับมาข้างนี้ แทงลงไปพันควักขึ้นมาพันอีกรอบดึงออกให้หมด โซ่สาม อีกข้างหนึ่งมานะคะแทงลงไปพันควักขึ้นมา ดึงออกให้หมด โซ่สาม ย้ายมานี้ ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องนะย้ายมานี้ โซ่สาม สลับมาอีกข้างหนึ่ง ดูอันที่สองช่องนี้นะเนี่ยหนึ่งสองตรงนี้นะ แทงลงไป โซ่สาม สลับมา โซ่สาม ให้สังเกตนะคะตรงนี้เราจะไม่ลงเราจะลงตรงนี้ ลงที่เป็นโซ่มันตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีแค่สองช่อง ตรงนี้ที่เป็นเชื่อมตรงนี้ไม่ลงนะ ข้ามมาลงนี้ นะคะ โซ่สาม อันนี้ไม่ลงลงนี้ โซ่สาม เหลืออีกช่องหนึ่งเห็นไหม สลับมานี้ มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเชื่อมลักษณะนี้ นะคะนี่ เห็นไหม เห็นไหมคะว่าเราจะเชื่อมแค่สองห่วงนี้ มันจะเหมือนต่อดอกเลยเราจะเชื่อมแค่สองห่วง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราไม่ลงนะเราข้ามอันนี้เลย โซ่3นะ โซ่3นะ ครูไปเผลอโซ่2หรือเปล่ามัวแต่บอกเขาเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ ช่องนี้นะ โซ่3นะคะ1 2 3เพราะถ้าโซ่2แล้วมันจะตึงเกินไป ใช้โซ่3มันจะกำลังดีสำหรับลายนี้นะ อันนี้ไม่ลง ลงนี่ อย่าลืมถักซะเพลินล่ะ เดี๋ยวนะคะ ถึงไหนแล้ว 4ดอกอ๋ออันนี้ถึงนี้แล้วนะเดี๋ยวนะคะ ครูขอดูนิดนึง ของครูนี้จะอยู่ที่4ดอก แขนนะที่ครูแยกไว้อยู่ที่4ดอก ของคุณเท่าไหร่ไปดูนะแต่หลักการเดียวกันนะคะพอถึง4ดอกมันจะมีจุดตรงนี้นิดนึง นะคะเห็นไหม อันนี้พอถึงจุดที่เราทำเป็นแขนไว้สำหรับของครูนี่จะอยู่ที่4ดอกพอมาถึงตรงนี้เมื่อกี้เราจะบอกว่าตรงนี้เราไม่ลงใช่ไหมตรงที่เป็นรอยต่อเนี่ยเราจะไม่ลง มองเห็นไหมเนี่ย ตรงที่เป็นรอยต่อเนี่ยเราจะไม่ลง นะเราจะลงเฉพาะตรงโซ่ตรงนี้แต่พอถึงจุดที่มันจบละจบสำหรับการที่เราแยกแขนตรงนี้แล้ว นะคะมันจะต่างกันตรงนี้พอถึงจุดเราต้องลง โซ่3พอถึงจุดให้เราลงตรงนี้ นะคะตรงที่เป็นรอยต่อเพราะเราจะจบแล้ว ลงนี้ นะคะ แล้วก็โซ่3หันกลับมาอีกข้างหนึ่ง เราลงตรงจุดเหมือนกันเห็นไหมตรงนี้ ก็เป็นอันจบเราจะจบลงที่จุดนี้นะจุดที่เป็นจุดเชื่อมไม่ได้จบลงตรงโซ่ที่มันเป็นตัวดอกนะคะ มันจะต่างกันตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้เราก็จบตรงที่มันเป็นจุดเชื่อม แล้วก็พอเราจบอย่าลืมโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดออก ซ่อนด้ายให้เรียบร้อย กลับไปซ่อนได้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปตรงต่อไปก่อน อันนี้ช่วงแขนบนตรงช่วงบนแล้วทีนี้เรามาทำ ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเหมือนกันเลย คราวนี้เราจะมาต่อใต้วงแขนจนถึงลำตัวนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย ดูนะเราจะต่อแค่2จุดนี้นะคะเนี่ย แค่2นี้ เราจะใช้โซ่3ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นี่แหละ ดูนะคะจะอยู่ที่2ห่วงนี้นะ เพราะบางคนสับสนมันโซ่เยอะนะคะถ้าคนเริ่มจากตรงนี้มันจะไม่ใช่นะ ต้องเอาแค่2ตรงนี้ นะคะแล้ว1 2สังเกตนะแล้วมันก็จะมาจุดเชื่อม นะคะแล้วก็1 2จุดเชื่อม ให้เราต่อ ตรงนี้ โซ่3สลับมา โซ่3สลับมานี้ โซ่3ดูอีกทีนะคะตรงนี้ไม่เอา มาตรงนี้ สลับมานี้ ตรงนี้ไม่นะคะรอยต่อไม่มานี่เลย ทำตามครูมานะคะ ดูนิดนึง เพราะมันจะมีจุดอยู่นิดนึง อันนี้ยังเป็นปกติอยู่ตรงนี้ ทีนี้จะมาถึงตรงนี้นะคะ จะมาถึงตรงนี้ซึ่งเป็นรอยต่อ รอบวงแขนด้านล่างนะ เราจะต้องทำเหมือนด้านบนตรงนี้ นะคะ ก็คือว่าเราจะต้องลงตรงที่มันเป็นที่เชื่อม นะ ปกติเราจะไม่ลงที่มันเป็นช่องที่เชื่อมใช่ไหมคะ แต่พอถึงรอยต่อรอบวงแขน เราจะต้องลง มันจะต่างกันตรงนี้นะคะ เราจะต้องลงตรงเชื่อมมัน พอเราลงตรงเชื่อมมัน นะ เป็นตัวเสื้อตรงนี้เราสามารถที่จะ ถักต่อมาได้เลย เราก็ถักต่อปกติ โดยการลงตรงโซ่ เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ อันนี้ตรงเชื่อมนะคะ มันจะมีนิดนึง อันนี้ตรงเชื่อม ลงตรงเชื่อม พอเสร็จแล้วก็โซ่3 แล้วก็ลงปกติ เราจะเชื่อมเลยมาตรงนี้ละ เลยมาตรงช่วงลำตัวละ พอเราลงรอบลำตัวเราก็เชื่อมปกติโดยการลงที่ห่วง นะคะ ลงที่ห่วงนี้ ถ้าใครสงสัยลอง ย้อนกลับวีโอไปดูนะ ซึ่งถ้าเราเชื่อมถูกนะคะ โซ่มันจะพอดีกันเลย นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย อย่าลืมถักโซ่หนึ่งนะ แล้วก็ตัดด้ายให้เรียบร้อย ซ่อนด้ายให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเรียบร้อยละ นะคะ อันนี้คือช่วงบน ที่เราต่อ นะก็ แขนแล้วก็เลยมาที่ลำตัว แล้วลองทำอีกข้างนะคะทำอีกข้างนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ลักษณะงานที่สมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เสื้อ แขนแบบนี้ นะคะแล้วก็คอปาดทั้งด้านหน้าด้านหลัง เพราะเราทำด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกัน นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ เพราะครูจะมีแบบใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ